ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในเดือนมิถุนายนนี้ในปักหลังในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นมาก การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสดีๆ มีการร่วมไม้ร่วมมือกับ partner ใหม่ๆ หรือมีการร่วมไม้ร่วมมือกับทีมงานใหม่ๆ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานก็จะประสบความสำเร็จไปซะทั้งหมด มีอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุน ผลงานของคุณที่ได้ทำก็จะประสบความสำเร็จได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ดังนั้นโอกาสดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ ถือได้ว่าควรจะเรียกฉกฉวยเอาไว้ มีโอกาสอะไรเข้ามาพยายามแสดงฝีมือให้เต็มที่ คุณจะได้รับการยอมรับ และคุณก็จะทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาอุปสรรคใด ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น คุณก็จะสามารถฝ่าฟันและแก้ไขปัญหาได้อย่างไม่ยากเย็น ถือได้ว่าช่วงนี้มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้ แม้ว่าการงานของคุณจะค่อนข้างโดดเด่น และประสบความสำเร็จ แต่การเงินของคุณ คุณจะต้องเป็นผู้รับภาระหรือจะเป็นเสาหลักของบ้านเลยทีเดียว การเงินของคุณช่วงนี้อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทวงหรือว่าการได้รับเงินในแต่ละอย่างค่อนข้างมาก แต่คุณหากใช้ความเด็ดขาด ได้ใช้ความสามารถของคุณในการติดตามในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับเงินคืนได้รับค่างวดงานอย่างคาดไม่ถึง แต่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวเรื่องของการเงิน เนื่องจากว่าคุณจะต้องรับผิดชอบคนรอบข้างค่อนข้างเยอะ คุณจะต้องมีความหนักแน่นไม่ใจอ่อน ไม่อย่างนั้นแล้วการเงินของคุณก็อาจจะรั่วไหลได้ อย่างที่คุณไม่คาดคิดก็อาจเป็นไปได้ การเงินของคุณ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาด มีการวางแผนทางการเงินที่ดี ดังนั้นก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในตนเอง อย่าใจโลเลหรือใจอ่อน ก็จะทำให้การเงินของคุณมีเสถียรภาพ ไม่ขาดตกบกพร่อง คุณก็จะมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินในช่วงปักหลังนี้อย่างไม่มีปัญหา ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนโสดช่วงนี้บางคน ของชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะยังกำลังเลือกอยู่ หรือกำลังตัดสินใจคนที่เข้ามาหาคุณอยู่ก็อาจเป็นไปได้ คนที่มีคนคบหลายคนในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาดูใจคนและตัดสินใจ ที่จะเลือกใครเป็นคู่ครองของคุณก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้หากคุณคบกับใครบางครั้ง ก็อาจจะยังมีความรู้สึกว่ายังเกิดความไม่แน่นอนในการที่จะคบหาสมาคม ดังนั้นจึงขอแนะนำว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันที่ยังเป็นโสดอยู่ หากมีใครเข้ามา ขอให้มีเวลาศึกษากันให้เยอะๆ เพื่อที่จะรู้ว่าเขาเป็นคู่ของคุณจริงไหม หรือว่าคุณอาจจะยังไม่มีความตั้งใจหรือลงปักฐานกับใครคนใดคนหนึ่ง ก็อาจเป็นไปได้ หากใช้เวลาช่วงนี้ในการศึกษาดูใจ จะทำให้คุณได้พบกับคู่แท้ หรือคู่ที่จะสามารถอยู่กับคุณได้ไปนานๆ ไม่ใช่มาแบบฉาบฉวย มาแล้วก็หายไปก็อาจเป็นไปได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกันในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ ในปักหลังนี้ชาวลัคนาราศีกันคนที่มีคู่ คุณอาจจะต้องเอาอกเอาใจใส่ กับคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการครองเรือน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ ชาวลัคนาราศีกันบางคน ที่อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ผ่านมา ช่วงนี้บางคนอาจจะกำลังตัดสินใจที่จะคบต่อหรือเลิกลากันดี ก็ขอให้คุณพินิจพิจารณาให้ดีว่าการตัดสินใจของคุณครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย หากคุณตัดสินใจพลาดก็จะทำให้คุณเสียใจไปได้ตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ดังนั้นในช่วงนี้คุณอย่าผลีผาม อย่าตัดสินใจไปโดยปราศจากเหตุและผล พยายามคิดให้มาก ไตร่ตรองให้ดีว่าควรจะดำเนินชีวิตคู่ไปอย่างไร ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันบางคน ก็อาจจะรู้สึกว่าอาจจะอยากสบายๆ อาจจะอยากเป็นอิสระบ้าง หรืออาจจะเที่ยวเตะบ้าง ก็อาจเป็นไปได้ ทำให้คุณค่อนข้างจะเหินห่างกับคนที่ใกล้ชิดหรือคู่ของคุณมากเป็นพิเศษ โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันในปักหลังในเดือนมิถุนายนนี้ การงานการเงินของคุณนั้น คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แต่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความประมาทหรืออาจจะเกิดความสูญเสียขึ้นได้ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ควรใช้เวลาเหตุและผลในการไตร่ตรองในการครองคู่ หรือในการที่จะคบหาใครก็แล้วแต่ ถ้าช่วงนี้คุณยังไม่พร้อม ก็อาจจะปล่อยวางโฟกัสไปในเรื่องอื่นมากกว่า ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ดีขึ้น เพราะเชื่อได้ว่าหลังปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ ชาวลัคนาราศีกันก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนั่นเอง